สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้ มาเช็คพลังงานให้กับ ชาวราศีเมษในเดือนมีนาคมนะคะ มาดูเรื่องใหญ่ๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับ ชาวราศีเมษในเดือนมีนาคมนะคะ เรียกได้ว่าเป็นต้นเดือนมีนาคมต้อนรับ หน้าร้อนอากาศร้อนๆข่าวร้อนๆนะคะ <laughs> อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับ ชาวราศีเมษนะ ก็มีนาแล้วก็เมษานะคะ จะถึงเดือนเกิดของชาวราศีเมษแล้วจริงๆนะ มาดูพลังงานชาวราศีเมษในเดือนมีนาคมนะคะ จะเกิดเรื่องราวร้อนแรงข่าวใหญ่อะไรเกิดขึ้นกับคุณ ชาวราศีเมษ เรื่องใหญ่ๆเด่นๆของคุณในเดือนมีนาคมชาวราศีเมษค่ะ ขอพลังงานชาวราศีเมษ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ในเดือนมีนาคม ชาวราศีเมษ อู้ ว้าว Judgment Ace of Swords The Death คุณต้องเตรียมรับอะไรบางอย่างนะ ชาวราศีเมษเดือนมีนาคม เรื่องใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ King of Cups เป็นเดือนแห่งการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณ เกี่ยวกับตัวคุณเองนะคะ โฟกัสที่ตัวตนของคุณ โฟกัสที่ ที่สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ที่ทำให้คุณมีความสุข คุณอาจจะได้รับรู้ได้ยิน ได้รับการตัดสินใจ ได้รับรู้ความจริงอะไรบางอย่างในช่วงเดือนมีนาคม The Death Rebirth Death and Rebirth ค่อยๆตัดสินใจ ค่อยๆคิด ค่อยๆวางแผน แน่นอนค่ะ มีเรื่องของของการสื่อสาร การคุย เรื่องสุขภาพ นี่เป็นเรื่อง หนึ่งเหรียญ ทำไมชาวราศีเมษ ขอดูภาพรวมก่อนนะ สิบถ้วยเกิดขึ้น The Lovers เกิดขึ้น ขอพลังงานชาวราศีเมษในเดือนมีนาคม เรื่องใหญ่ๆเด่นๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เจ็ดดาบ ราชาถ้วย สิบถ้วย The Lover เจ็ดดาบ The Hierophant ว้าว ห้าไม้เท้า อัศวินดาบ Six of Cups Two of Cups อืม ต้องบอกว่าในเดือนมีนาคมชาวราศีเมษคุณวางแผนอะไรไว้ คุณตั้งใจที่จะทำอะไรในชีวิต สิ่งที่คุณรอคอยจะเกิดผลลัพธ์การตัดสินใจหรือว่าได้รับการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คือ คือเหมือนกับว่าบางอย่างที่คุณต้องคิดต้องตระหนักแล้วว่าแบบ คุณจะต้องทำให้ได้ คุณจะต้องเอาตัวเองออกไปจากสิ่งเก่าๆเดิมๆนะคะ มันถึงเวลาชะล้างกับอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องเคลียร์กับตัวเอง คุณต้องเริ่มต้นใหม่กับตัวเองให้ได้ เพราะอ่ะอย่างเช่นเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงหรืออะไรเจ็บป่วยเรื้อรังบางสิ่งเนี่ย ถึงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยน เรื่องของการทานอาหารโภชนาการแล้วก็การออกกำลังกาย อันนี้สำคัญเบสพื้นฐานของร่างกาย การตรวจสุขภาพประจำปี และสิ่งที่คุณกำลังคิดวนเวียนเชื่อในสัญชาตญาณ intuition ของคุณเป็นหลักนะคะ อะไรที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเปิดทางเปิดใจในสิ่งที่ดีกว่า ทำสิ่งนั้น เอาตัวเองออกไปสู่สิ่งใหม่ๆ passion ใหม่ๆ การเดินทางใหม่ๆ มันจะเกิดเรื่องของการตัดสินใจหรือว่าได้รับความกระจ่างอะไรในบางเรื่องที่คุณรอคอย มี ความสุขมากๆในปีในเดือนมีนาคมนะคะ ก็คือความรักที่กำลังจะเข้ามา เหมือนกับว่าคุณอาจจะมีใครเข้ามาติดต่อคุณมาพูดคุยกับคุณมาสานความสัมพันธ์ ใจเย็นๆนะคะ เพราะความรักกำลังจะเข้ามาหาคุณ คนที่มาเหมือนเป็นคามาอะไรบางอย่าง เหมือนเหมือนอะไรบางสิ่งเป็นแบบเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าลังเล ทำให้เรารู้สึกว่า เอ่อ ใช่ไม่ใช่เข้ามาเป็นแค่ toxic เฉยๆ เพราะด้วยพลังงานของคุณชาวราศีเมษบางท่านคุณได้เจอเนื้อคู่แท้ที่เป็น Two of Cups จริงๆ คู่แท้คู่ partner หุ้นส่วนชีวิตที่เป็นต่างชาติ หรือคุณจะเจอพลังงานที่เป็นพ่อม่ายเข้ามาในความสัมพันธ์ สิ่งที่เห็นนะคะ เหมือน เหมือนรู้สึกว่า สิ่งที่คุณโฟกัสกับความสำเร็จหรืองานเงินก็ตามอ่ะ มันกำลังจะไปได้ดี คุณจะเกิดความอุดมสมบูรณ์ความสุขในวิถีชีวิตของคุณ แต่เหมือนกับว่า คุณต้องสู้ถึงจะประสบความสำเร็จถึงจะได้สิ่งที่คุณมุ่งหวังมาในในงานในธุรกิจ และแต่ความรักนี่คือ อาจจะบางท่านอาจจะเกิดการคอมมิตเมนต์กันเกิดขึ้น เกิดการกลับมาในการคุยกันปรับความเข้าใจในความรักความผูกพัน หรือเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณจริงๆนะคะ ใครบางคนจะกลับมาหาคุณด้วยหนึ่งท่านในนี้ชาวราศีเมษ การกลับมาอีกครั้ง การคอมมิตเมนต์นะคะ การเปิดเผยใจสารภาพรักสารภาพความในใจ หรือกำลังได้ เหมือนกับว่า ความรักคุณเข้ามาชาวราศีเมษ เหมือนบางสิ่งบางอย่างเป็นเรื่องของ soul connection ของการผูกติดของสัญญาของสัญญาใจ สัญญาในด้านจิตวิญญาณของใครสักคนหนึ่ง คุณรู้ไหมชาวราศีเมษมีคนคิดถึงคุณ ถ้าตอนนี้คุณโสดนะ เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้ทำเอาไว้ผลลัพธ์ จะเกิดขึ้น แต่คุณรู้สึกว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคม ยอมรับจบเริ่มต้นใหม่ และ ตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ และเริ่มต้นใหม่ เพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นแล้วก็การในในการก้าวไปสู่ปีใหม่ไทยด้วย เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า ในเดือนมีนาเป็นเดือนสุดท้ายที่คุณจะได้ตัดสินอะไรเก่าๆเดิมๆ เริ่มต้นวางแผนสิ่งใหม่ๆ ปฏิบัติตัวใหม่คิดใหม่ แล้วก็อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่าย ให้เชื่อในความเป็นตัวตนของคุณพลังงานแห่งไฟราศีเมษ และความรักอาจจะเข้ามาหาคุณในช่วง อาจจะอาจจะมีข่าวดีจากคนรักคู่รักช่วงมีนาหรือว่า เมษาด้วยซ้ำนะคะ ถ้าเลยเลยไปนะ แล้วก็เหมือนกับว่าบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางได้กลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวนะคะ เป็นเดือนอีกเดือนหนึ่งที่ ที่คุณอาจจะรู้สึกว่า ได้ทำสิ่งที่ ที่ต้องการได้เหมือนกับ เริ่มต้นใหม่บางอย่างที่คุณต้องการ เหมือนคุณเติมเต็มอะไรบางอย่างกับตัวเอง เหมือนคุณกำลังได้ปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ของตัวเอง เหมือนคุณกำลังได้ ได้ใส่ใจตัวเองมากขึ้น ได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น หรือว่ากำลังที่จะได้ออกไปสู่บางสิ่งที่ที่คุณรู้สึกว่าคุณคุณรอมานานแสนนาน King of Wands แล้วก็ The Moon สัญญาณแห่งความสุข สัญญาณแห่งการ commitment การเฉลิมฉลองความอบอุ่น ความ abundance จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมีนาด้วยเช่นกัน อย่ายอมแพ้ค่ะ นี่คือบทพิสูจน์ของคุณเกิดขึ้นในเดือนมีนาแล้ว บทพิสูจน์แห่งความจริง แต่แต่มันยังไม่จบ มันยังไม่จบ มันกำลังทำให้คุณรู้สึกว่าได้ได้ไต่ระดับขั้นอะไรบางอย่างเกิดขึ้นไปอีก คุณต้องสู้ นี่คือห้าไม้เท้าแล้วก็อัศวินดาบ การสู้ การทะเยอทะยาน การทำงานอย่างหนัก นะคะ การมี plan ดีๆ ความสำเร็จมีเป้าหมายใหญ่ๆคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ และก็ต้องต้องบอกว่าต้องเตือนความใจร้อน การ การตัดสินใจ ความใจร้อน ความ อีโก้บางอย่างของคุณนะคะ ค่อยๆที่จะใจเย็นใจเย็นๆขึ้นนะคะ ชิวๆขึ้น มีสติ มีสมาธิกับตัวเองเสมอ ค่อยๆที่จะ ค่อยๆที่จะคิดทบทวน ค่อยๆที่จะใช้ อะไรบางอย่างที่จะเหมือนกับว่าให้บางสิ่งคุณมันลดความความใจร้อน ค่อยๆคลายอะไรบางสิ่งอย่างลงนะคะ ให้ให้เกิดเป็นเหมือนพลังงานแห่งน้ำ พลังงานแห่งความสุขบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นพิสูจน์ด้วยด้วยความสุข พิสูจน์ด้วยความสามารถแข่งขันกับตัวเอง นี่คือเรื่องใหญ่ๆนะคะ เด่นๆในเดือนมีนาคมสุขภาพ ความรัก แล้วก็ ความรัก การเดินทาง การเปลี่ยนแปลง ความอุดมสมบูรณ์ ว้าว ความรักจะเข้ามา คนรักจะเข้ามา สวยงามจังเลยค่ะ ขอคำตอบชาวราศีเมษ ขอคำตอบชาวราศีเมษ Take action คุณจะถูกใครบางคน take action คุณในเดือนมีนาคม หรือการได้รับข่าวสารการติดต่อจากใครบางคน ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมีนา ตำแหน่งงานใหม่ที่คุณจะได้รับข่าวดี ความรัก บางท่านราศีเมษได้รับข่าวดีในความรัก บางท่านได้รับข่าวดีในการงาน บางท่านได้รับข่าวดีในการเดินทาง หรือการตัดสินใจบางอย่าง สวยงามมากๆเลย ชาวราศีเมษ คำตอบของคุณในเดือนมีนาคม Meditation brings answer ว้าว ชาวราศีเมษ บอกคุณแล้วว่าคุณจะต้องมีสติมีสมาธิใจเย็นๆนะ ต้องค่อยๆนับหนึ่งให้ถึงพัน การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมีนา เรื่องใหญ่ๆเลยนะคะ ตระหนักไว้ว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำคืออะไร เหมือนกับ คือคุณต้องแบบ คุณต้องรู้ว่าคุณต้องแบบจัดการสิ่งนั้นให้ได้ ถ้ามันเกิดขึ้นยอมรับเข้าใจเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นใหม่ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความรักสุขภาพ การงาน แล้วก็การเงินที่จะตามมา ว้าว เห็นความรักใหญ่มาก ครั้งใหญ่มากเลยนะ หรือว่าใครบางคนที่คุณแบบมีความ ใครบางคนที่คุ้นเคยจะกลับมาหาคุณด้วยในเดือนมีนาคม การติดต่อจากใครบางคน ขอบคุณมากๆค่ะ ชาวราศีเมษ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ